นะคะทุกคนที่อยู่นะคะเราปฏิบัติพร้อมกันนะคะเป็นเพลงแล้วก็มีท่าประกอบยืดหลังขึ้นพร้อมหรือยังพร้อมแล้วหายใจเข้าลึกๆค่ะ แล้วค่อยๆอั้นไว้3 วิแล้วก็ออกมาเบาๆ บางคนอาจจะเต็มปอดเลยนะคะ หายใจเข้า หายใจเข้า เข้าใหญ่เลยไม่ยอมออกสักทีออกค่ะ นะคะเอาละค่ะทีนี้มาดูท่ารำมาดูท่าที่ครูค่ะ นะคะลักษณะท่าก็เป็นท่าง่ายๆนะคะประกอบเพลงเป็นท่าลักษณะใช้มือสองมือนี่แหละค่ะนะคะท่าแบบนี้นะคะลักษณะนี้คงไม่ยากเอาละค่ะพร้อมแล้วไปพร้อมครูณ ตรงนี้ เอามือแตะไปที่หน้าอกณตรงนี้ณตรงนี้ของหนูของทุกคนอาจจะไม่เหมือนกันหรือเหมือนกันนะคะ เราครูหลายท่านนะคะเราไปเจอสิ่งดีๆก็มาฝากนักเรียนหลายคนก็อาจจะเคยได้ยินนะคะเรามาทวนกันนะคะณ ตรงนี้ ที่ใจฉันสุข สุขเมื่อปล่อยวางความกังวล ไม่ไปที่ไหน ไม่ทำเรื่องใด เราก็ไม่ต้องรีบเร่งโอ้พอไม่รีบเร่งมือก็ต้องช้าแบบนี้รีบไหมคะรีบมันกำมือช้าๆไม่รีบนะคะณตรงนี้ที่ใจฉันสุข สุขเมื่อปล่อยวางความกังวล จะไปที่ไหน จะทำเรื่องใด เราก็ไม่ต้องรีบเร่ง พร้อมครูค่ะใครจำเนื้อได้ณ ตรงนี้ที่ใจฉันสุข สุขเมื่อปล่อยวางความกังวล ไม่ไปที่ไหน ไม่ทำเรื่องใด เราก็ไม่ ต้องรีบเร่ง นักเรียนชายณตรงนี้ที่ใจฉันสุขพร้อมกันค่ะ สุขเมื่อปล่อย วางความกังวล ไม่ไปที่ไหน ไม่ทำเรื่องใด เราก็ไม่ต้องรีบเร่ง ทุกคนพร้อมกันมองครูณตรงนี้ที่ใจฉันสุข โอ้ยท่ายากมากเลยใช่ไหม สุขเมื่อปล่อย วางความกังวล จะไปที่ไหน จะทำเรื่องใด เราก็ไม่ต้องรีบเร่งเอาละค่ะง่ายๆท่าง่ายๆแบบนี้ขอตัวแทน2คนตบมือค่ะนักเรียนชาย2คนนั้นค่ะเชิญด้านหน้าค่ะ โอ้วิ่งมาอย่างว่องไวคนค่ะมาเลยครึ่งตัวเดี๋ยวกล้องจับแค่ครึ่งหนึ่งก็พอนะคะซูมมาเลยผู้สามารถผู้ที่มีความตั้งใจนะคะยืนตรงนี้ค่ะ คิดท่าจากบทร้องของครูถ้าไม่ต้องเหมือนครูเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ เพื่อนช่วยร้องนะคะ ทำโทษจะไม่รู้สึกอีก อ้าวเตรียม เพื่อนปลายทางทำท่าตามเพื่อนที่อยู่ข้างหน้านะคะอาจจะไม่เหมือนของครูก็ได้ไม่เป็นไร สองคนนี้ไม่เหมือนกันก็ได้ไม่เป็นไรเตรียมณตรงนี้ที่ใจฉันสุข สุขเมื่อปล่อย วางความกังวล ไม่ไปที่ไหน ไม่ทำเรื่องใด เราก็ไม่ ต้องเร่งรีบณตรงนี้ ที่ใจฉันสุข สุขเมื่อปล่อย วางความกังวล จะไปที่ไหน จะทำเรื่องใด เราก็ไม่ ต้องเร่งรีบสงสัยต้องให้ร้องด้วยสมาธิไม่ได้อยู่คำอะไรคำอะไรร้องได้ไหม ทีนี้ร้องด้วย อะไร ทำโทษแล้วยังไม่รู้สึกอีกเหรอไม่รู้สึกอีกเหรอณ ตรงนี้ที่ใจฉันสุข สุขเมื่อปล่อย วางความกังวล ไม่ไปที่ไหน ไม่ทำเรื่องใด เราก็ไม่ ต้องเร่งรีบณตรงนี้ที่ใจฉันสุข สุขเมื่อปล่อยวางความกังวล จะไปที่ไหน จะทำเรื่องใด เราก็ไม่ ต้องเร่งรีบให้ร้องเพลงใช่ไหมไม่นี่เอามาเกะกะใช่ไหมไม่ได้ช่วยประโยชน์อะไรเลยอ้าวตบมือให้เพื่อนค่ะ นะคะก็เป็นสิ่งดีๆที่อยากจะ นำมาให้นักเรียนได้กลับไปฝึกกันนะคะหลายคนก็คงจะอาจจะเคยเห็นกิจกรรมนี้ไปแล้วก็เป็นเพลงง่ายๆแล้วก็เอาท่านาฏศิลป์ไปใส่ง่ายๆนะคะ พร้อมหรือยัง ไปกับเพลงกลองยาวสัปดาห์ที่แล้วครูฝึกท่าให้ ทีนี้ครูจะไม่นำเสนอท่าแล้วเนาะ3ท่านักเรียนหญิงครูขอ3คนค่ะ3คนลุกขึ้นมาเลยมาเลยค่ะตบมือให้นักเรียนหญิง3คนค่ะด้านหน้าค่ะ เดินมาเลยค่ะ3คน มาด้านหน้า1อีก2คนค่ะ2 2 3มาเลยค่ะ4ก็ได้ลูกอีกคนหนึ่งมา ยืนใกล้ๆกันแล้ว4ท่าใช่ไหม3หรือ4ลูก3นะคะให้กลับไปฝึกโอ้โหอยู่ห้องเดียวกันใช่ไหมดูหุ่นสิ เอาละค่ะนะคะเรามาทวนท่ากันเพื่อนที่อยู่ปลายทางลุกขึ้นยืนด้วยค่ะลุกขึ้นยืนด้วยลูก พร้อมแล้วท่าที่หนึ่ง พร้อมแล้วท่าที่หนึ่งปลายทางลุกขึ้นแล้วยังเอ่ยลุกขึ้นแล้วนะลูกนะหาที่ที่พอจะหมุนตัว ยกแขนสะบัดเท้าได้โดยที่คิดว่าไม่ไปชนเพื่อนไม่ไปชนห้องไม่ไปชนโต๊ะปลายทางคงพร้อมแล้วนะคะครูรอหนูอยู่ นะคะเตรียมค่ะ ท่าที่หนึ่งจำได้ไหมอะไรท่าที่หนึ่ง ท่าที่หนึ่ง จังหวะกลองยาวจำได้ไหมเริ่มท่านี้ไปค่ะ เตรียมไว้เลย1 2 3ไป1 2 3 4อ้าว1 2 3 4อ้าว1 2 3 4มานักเรียนมาเพิ่มนะคะเนื่องจากว่าครูดูสองคนตัวเล็กตัวเล็กต้องอยู่หน้าเนาะตัวเล็กมาอยู่นี่มาลูกมา สับวางอยู่ตรงนี้อยู่ระหว่างสองคนนี้กับคนนี้ ตัวเล็กอยู่ตรงนี้เนาะ ได้ไหมคะหนูก็ยืนตรงนี้สองคนอยู่ช่องนี้ตัวใหญ่คนโตอยู่นี่สองคนนี้อยู่ตรงกลางช่องนี้นะลูกนะ เอาละค่ะปลายทางปฏิบัติท่าตามนะลูกนะ พร้อม1 2 3ไปค่ะเตรียม1เตรียมท่าเตรียมท่าเตรียม เราใช้สะโพกนิดนึงกระแทกไปทางมือนะคะ ไปค่ะไป1 2 3 4อ้าว1 2 3 4การบ้านที่ให้ไปนี่คือท่าที่หนึ่งท่าที่สองค่ะไป1 2 3 4อ้าว1อ้าว2 3 4โอ้โห การบ้านที่ฝากไปแสดงว่าซ้อมหรือเปล่า โอ้ซ้อมเหรอคะไม่เป็นไรค่ะท่าที่3ไปค่ะ ไป 1 2 3ไป 1 2 3โอ้โห ซ้อมหรือเปล่าซ้อมไหมคะหนูยกเท้ายังไม่ค่อยได้หนูต้องฝึกอีกเยอะนะคะฝึกอีกไปเข้าไปนั่งได้ตบมือค่ะเชิญ เอาละค่ะมองมาที่ครูนะคะคืออย่างนี้ค่ะลูกหนูต้องซ้อมเยอะๆสังเกตหลายคนก็ซ้อมแล้วหลายคนก็ทำได้ดีปลายทางเรามาดูท่าของครูอีกครั้งนะคะอย่างท่านี้ นะคะ จะเริ่มโดยการ อย่างลักษณะนี้แล้วก็ย่ำ1 2 3 4หรือ ใช้ส้นเท้าแล้วก็ปลายเท้านะคะ1 2 3นะคะเราทำลักษณะนี้ก็ได้แล้วก็กระโดดนะคะกระโดดขึ้นไปนะคะ1 2 3ลักษณะนี้นะคะแล้วก็กระโดดนะคะ ก็ได้ก็ยากขึ้นไปอีกนิดนึงแต่ว่าเราสามารถปรับท่าให้เข้ากับนักเรียนนะคะครูปรับท่าโดยการย่ำมันจะง่ายกว่า ท่าอีกท่าหนึ่งก็คือท่านี้ใช่ไหมคะ จำได้ไหมท่าของครูจะอยู่ลักษณะนี้นะครูหันข้างแต่ไม่ได้หมายความว่าหนูต้องหันตามนะ หนูจะได้เห็นท่าของครูชัดลักษณะนี้ค่ะ นี่นะ นี้ ลักษณะนี้ นะคะลักษณะนี้แล้วก็หมุนรอบตัวหรือสลับแถวกันอะไรก็ได้ ท่าที่3คือท่านี้ค่ะ นะคะ ลักษณะนี้ แล้วก็ลักษณะนี้ นะคะ ก็คงจะ จำท่าได้สำหรับนักเรียนปลายทางและก็นักเรียนต้นทางเช่นกันเมื่อดูท่าจากครู ให้นักเรียนบันทึกท่าลงไปในสมุดก็ได้ว่าลักษณะเท้าเป็นยังไงมือเป็นยังไงจะได้ไม่ลืมนะคะ ในวันนี้ค่ะครูมี ท่ารำอีกลักษณะหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวมาฝากนักเรียนนักเรียนลองดูท่าทางการแสดงท่ารำแล้วก็ลองฟังเพลงดูแล้วก็ลองบอกครูนะคะว่าการแสดงชุดนี้น่าจะเป็นการแสดงของภาคไหนแล้วก็หลังจากดูการแสดงเสร็จเราจะมาคุยกันเรื่องการแต่งกายค่ะ เดี๋ยวครู จะมีนักแสดงนะคะมา นำเสนอท่ารำนะคะพร้อมแล้วอย่างถ้าพร้อมแล้วนั่งให้ตัวตรงก่อนค่ะ
โอ้โอเนียงเอ้ย อ้ายคงเคยได้พาใจเหงาผ่านมา มาเมืองสุรินทร์ถิ่นวัฒนธรรมงามตา เนียงโมกลีนา พูดจาภาษาเขมร เมืองเอ่ยเนียงลอสนอเสียงซอคงทำรายรังงามแท้ โอ้เจอเจอเจอ อายลงหักสาวพแม่ หัวใจอายแพ้ ตั้งแต่แรกพบสบตา พรึมชอบพรึมพรึมสาวกันตรึมยุคใหม่สีสันแดนอีสานใต้หนุ่มบ้านไกลได้มาพบพา กลั่นนอกกิ่งต้องรำตักกะแตนตำข้าวในนา อ่อนแอนเอวบางน่ารักน่าชังดังอัปสราดอกดินดินทุ่งกุลาอยากบอกเนียงว่าบองสลา
ตาลมานี่หน่อย ตาลขยับมานี่หน่อย เออ จังหวะไม่ลงเลยจ้ะจังหวะ
เจิดเอ่ยเนียงสนอม เสน่ห์เจ้าหอมดนใจอายไฟฝัน กราบไหว้วอนขอพ่อสุริยาวรมัน ขอเนียงเจ้านางสรันบ้องพ้องสักอง หากบุญนำพา มีวาสนาคงได้หวนมาอีกหน จะสร้างทางฝันกลับมาเพื่อเจอหน้ามนเสียงซอคู่เสียงกลองโทนยังคงมีมนบอกเคยสางสา พรึมจอพรึมพรึมสาวกันตรึมยุคใหม่สีสันแดนอีสานใต้หนุ่มบ้านไกลได้มาพบพา กลั่นนอกกิ่งต้องรำตักกะแตนทำข้าวนี่นา อ่อนแอนเอวบางน่ารักน่าชังดังอัปสราดอกดินดินทุ่งกุลาอยากบอกเนียงว่าบองสราน
ออกมาอยู่ที่หน้า ตบมือให้นาง หน่อยเลยนางคืออย่างนี้คืออย่างนี้ สามารถมากเลยนี่ขอชมเนื่องจากว่าไม่ได้เจอเพลงมานานมากนะคะรู้สึกจะปีงได้ไหมคะ นานแล้วนะคะ เนื่องจากว่าวันศุกร์มีกิจกรรมทางวังไกลกังวลมีกิจกรรมอะไรนะลูกกีฬาสี มัวแต่เต้น leader อยู่จังหวะเลยเป็นไงคะ จังหวะเลยเป็นไง งงเลยทีนี้ไม่เป็นไรเมื่อกี้ท่าออกโอ้โหแหลกลานเลยคงนึกถึงเพลงอะไรอยู่นึกถึงเพลงอะไรอยู่ นึกถึงเพลงอะไรอยู่เพลงเชียร์ เพลงอะไรคะ เก่งอะไรนะไอ้เด้งเด้งของเธอนะ จังหวะเลยไม่ได้ทีนี้เรามาดูท่าออกตั้งแต่ท่าเริ่มมาดูนะคะ ดูท่าเริ่ม ท่าเริ่มเนี่ยนะคะ นักเรียนลองร้องจังหวะดูนะไม่ต้องใช้เทปแล้วเมื่อกี้ฟังทำนองเพลงไปแล้วพอจะรู้จักแล้วว่าถ้าเพลง